วันนี้เราก็พบกับดาวอาถรรพ์ EP ที่ 14 นะครับผม ซึ่ง EP ที่แล้วเรามากับเพื่อนครับผม EP นี้ครับเราจะมาลองเล่นคนเดียวดูบ้างนะครับผม เปิดให้เชื่อนะว่ายังไม่ขึ้นจริงๆนะผมเนี่ย <coughs> มันเริ่มกันที่ Let's go ที่แรกผมจะรอไอเจแต่ขี้เกียจรอ ก็เลยมา กด 1v1 โอ้ my god เปิดโผล่รายชื่อครับเปิดโผล่รายชื่อ ตั้งแต่ กิจกรรม PA เข้ามาผมแทบไม่ ได้เล่น Free Fire เลยนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เข้ามากิจกรรมแบบ PA แบบโหดมากอะแต่ละกิจกรรมอะ ไอพี่เอกอะแม่งเป็นเอซะงั้น แต่ต้องยอมรับอะแต่ละกิจกรรมแบบ
First blood.
เล่นเอาตายอะ เหมือนเบอร์4กับเบอร์1เขาจะเป็นเพื่อนกันมั้ง เบอร์1ครับ EP 14นะครับผม พูดมาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย แป๊บๆก็จะ15แล้ว และนี่อาจจะเป็นคลิปท้ายปีด้วยนะครับผมคลิปสุดท้ายของปีนี้ ถ้าสมมุติว่าลงทันก็ได้คลิปนี้จะเป็นท้ายลงคลิปท้ายปี ผมแอบถ่ายแล้วผมจะเก่ง ผมจะเก่งโอ้ my god ไม่ใช่ดีจังเลย
ขอบคุณนะ
ผมไม่สนจังหวะนี้โอเค
Triple kill.
เมื่อกี้ผมจะวิ่งใส่แอปผมไม่สนแล้ว <coughs> ตอนแรกเราก็เก็บชนะไปอย่างง่ายดายนะครับผม ตาที่2ผมจะใช้เป็นปืน อะไรดีนะ เคียน คิดว่า ผมจะใช้ AK เพิ่มประสิทธิภาพคือไอเนี่ยไอที่แบบมันที่ผมทำเมื่อกี้ผมเพิ่งมานึกออกเว้ย ผมเพิ่งนึกได้เอ้ยผมเพิ่ง รู้ว่ามันทำได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คือที่ผมมาถ่ายคนเดียวไม่ใช่เลยไม่เคยผมเล่นสีแบบผมทรมานมาก ผมเก็บเสียงด้วย
First blood.
สวย
ช่วยด้วย
แล้วก็ผมจะช่วยยังไงอะทุกคน ผมไม่ ยาวเส้นอย่างเชือกจูหมา ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว ผมดูผมวิ่ง ช่องนี้ โอ้ my god ชิบหายแล้ว ผมต้องปั๊มยาทุกคน โอ้โหไม่มีที่หลบแล้วอะตอนนี้จริงๆก็ใช้ไปอะ โอ้ถ้าแบบเก็บได้ก็แบบมันก็สุดยอดอะ
Double kill.
ไม่น่าพูดอะไรไง ก็คือผมชอบมากนะสกิน AK ทองเนี่ย ยังไม่เข็ดนะ อาจจะมีตาสองก็ได้ใครจะไปรู้ ความจริงนะ EP ที่ 13 อาจจะเป็น EP ที่ยาวที่สุดเลยก็ว่าได้นะ แต่ติดอย่างเดียวคือมันอัปเดต แล้วไฟล์เก่ามันหายไปหมดเลย <coughs> ก็นั่นเลยครับ ก็เลยไม่มีไฟล์ ก็เลยไม่มีอะไรให้เราดู เกือบประมาณ เกือบ10เกมได้อะ ไม่เดียวทุกคน ชิบหายผมตัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ชิบหายแล้ว
First blood.
ผมขออนุญาตขึ้น โอ้ my god ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ขอบคุณนะ
ชิบหายแล้วผมชุบไม่ได้
Double kill. Triple kill.
โอ้ยับมากเลยอะ <coughs> ผมท้อ มีโอกาสแพ้สูงนะ ผมพูดตามตรงเลย โอ้โห โอ้แบตเตอรี่ แบตละ20ทุกคน แบตละ20โอ้ my god
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวย เข้าโคตรสวยเลย เจเจเจไม่ไปโล โอ้โน แล้วผมเข้าพวก
First blood.
ผมวิ่งสวย
Double kill.
โอ้ชิบหาย
Ace!
โอ้ใช่แล้ว โอ้เมื่อกี้เล่นโง่มากเลย ชิบหายแล้วทุกคน โอ้ยเสียว ไม่อยากแพ้ประเด็นเนี่ยคือโอ้โหแล้วมันเก็บ4ทำไปได้ไง ผมรู้แล้ว ชิบหาย อาถรรพ์ชนะ5ชนะ10ตาติดต่อกันกูจะหลุด ไม่แปลกแล้วผมว่าที่เราจะแพ้ กว่าแพ้ เราชนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมบอกเลย โอ้ย
First blood.
โอ้ my god โอ้ลิงก์กันไม่ดีเลย โอ้
Triple kill.
my god โอ้โหเขาเมื่อกี้แบบ คะแนนเยอะแล้วแบบขึ้นอย่างนี้คือแบบสุดอะ ไปครับทุกคน ยังไงดาวอาถรรพ์ ก็ต้องจบภายในวันนี้ ยังไงมันก็ต้องจบภายในวันนี้ครับผม กิจกรรมพี่เอเยอะมากเลยฮะเอกเป็นอะไรกับเอวะเนี่ย เมื่อกี้เรียกได้ว่าเปิดก่อนได้ปูด ยังไงดีวะทุกคน ตัดสินใจไม่ถูกอะ โอ้คือแบบคือสองปืนนี้แบบคือตัดสินใจยากมากนะแบบ อยู่ที่ด่านเลย แบบเขาสมมติว่าถ้าแบบปืนโกงไหมแบบด่านนั้นโกงอะ แต่เขาเลือกปืนผิด กับด่านนั้นอะก็คือผิดเลยอะ นั่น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  ยังไม่ทันใครกัน สวยมากสอง
First blood.
โอ้ my god ทุกคน ตอนที่แล้วผมแบบรู้สึกผิดอะผมรู้สึกว่ามันแพ้เพราะผม โอ้ my god ชุดน่ารัก
Double kill.
พอเก็บสีได้มันก็ตึงอะ ช้า ช้าแล้ว ผมสเต็ปดี มาฝั่งนู้นครับโอ้โหแล้วลงไปแบบเหมือนมีตีนกับตีน เราชนะได้ เอ้ยไม่ใช่เร็ว ไม่ใช่เร็วไม่ได้แล้ว
Triple kill.
เกือบแล้วทุกคน เกือบเก็บสี่ ความจริงเกมนี้เล่นได้2ปืนนะทุกคน ผมควรเล่นปืนอะไรดี
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ผมควร เล่น AN ผมจะเชื่อใจ AN ในเกมนี้นะครับ ผมว่าผมคิดผิดแล้วที่ผมเชื่อใจ AN ผมคิดผิดแล้วเชื่อแล้ว
First blood.
ตัว โอ้โหข้างหลังอะ ผมคิดผิดแล้ว จริงนะปืนเนี้ยเขาเล่นเป็นอะชนะได้นะดูดิ ด่านนี้ ซื้อมาหาเนี้ย อัปเกรด ส่วนวันที่อัปเกรด M4 ให้ผม อุ้ยผมจะอัปเกรดพอดีเลย M4 อะ ผมจะอัพพอดีเลยอะ M4 พี่ โอ้ my god โอ้
First blood. Double kill.
3เกมติดไหมนะ3เกมติดไหมนะ3เกมไหมนะ ไปครับยาวๆไปคืนนี้ รู้สึกตัวของทีมไหมวะ เดี๋ยว โอ้แล้วอยู่ข้างบนโอ้ my god What the fuck
First blood.
คุณนะ ไปที่ airdrop
แป๊บแป๊บแป๊บทุกคน
Double kill. Triple kill.
ชิบหายอะ
Double kill.
โอ้ไม่ก็ กูจะหลุด ไม่ชนะเลยสักเกม จบที่2เกมไม่พูดหา กูจะหลุด ผมต้องดีใจไหมครับเนี่ย กูต้องดีใจไหม เป็น EP แรกครับ ที่เราไม่ชนะเลย แต่เราดันขึ้นครับผม โอ้ my god โอเคมา หน้าที่ของเรากันต่อ โอ้ยจะเป็นแบบธีมลูกศรนะผม เปิด ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะ เฮ้ยทุกคน โอ้ my god ก็เอาเป็นว่า ปีนี้น่าจะเป็นคลิปท้ายแล้วล่ะทุกคน เจอกันปีหน้าเลยนะ ได้อย่างนะ ไปบ๊ายบายครับทุกคน เจอกันปีหน้า ครับ